คุณผู้ชมคะการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 3 ขวบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเด็กกำลังโต และกำลังเต็มไปด้วยความซุกซนอยากรู้อยากเห็น บางครั้งถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นชินกันอย่างเช่นอยู่ในบ้าน ก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้นะคะ ถ้าไม่สามารถที่จะคอยติดตามเด็กๆได้ทุกฝีก้าวค่ะ และผู้ปกครองหรือว่าคนที่ต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูเด็กจะต้องคอยดูแลพฤติกรรมของเด็กอย่างไร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดคุณวิภาปิดแก้วรายงานค่ะ
ศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง มีเด็กวัยแรกเกิดถึง 7 ขวบ อยู่รวมกันไม่ต่ำกว่า 20 คน การดูแลความปลอดภัยมีความแตกต่างกันตามวัยและพฤติกรรมของเด็ก
จริงเด็กอะค่ะก็คือจะต้องอยู่ในความดูแลของเรา เพราะว่าบางทีเรื่องของความปลอดภัยหรืออะไรเงี้ย เด็กเขายังจะไม่รู้จักการระวัง หรืออย่างสถานที่เราก็จะต้องจัดสถานที่หรือสิ่งแวดล้อม ให้มันมีความปลอดภัยกับเด็ก อย่างสมมติถ้าที่บ้านเนี้ยมีบันไดเนี่ย ก็หรือที่สูงที่จะปีนเนี้ยคือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำให้มันปลอดภัย อาจจะมีที่ล็อกที่กั้น หรือล็อกประตู คือต้องเรื่องของความปลอดภัยคือต้องคิดแทนเด็กอะค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็เหนือความคาดหมาย
เด็กๆกลุ่มนี้อายุ 1-3 ขวบ หรือค้นสิ่งของ ปีนป่ายไขว่คว้าสิ่งต่างๆ ที่พวกเขาสนใจ พฤติกรรมที่เป็นไปตามวัยอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะถ้าอยู่ในที่พักที่เป็นอาคารสูง การป้องกันควรมีที่กั้นริมระเบียง สูง 100 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างที่กั้นแต่ละซี่ 9 เซนติเมตร ป้องกันการพลัดตก อีกกลุ่มที่ต้องระวังดูแลเป็นพิเศษ คือเด็กอายุแรกเกิดถึง 6 เดือน จุดเสี่ยงอันตรายที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ มักอยู่บนที่นอน และเมื่อเริ่มหัดคลาน จะใช้มือคว้าสิ่งของเข้าปาก
เพราะนั้นใน 6 เดือนแรกเนี่ยนะเขายังได้แค่คว่ำได้หงายได้นะอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นน้อย ส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดขึ้นเกี่ยวกับการนอนที่นอนรอบตัวเขานะเช่นเตียงนอนของเขาก็จะคล้ายๆเราระเบียงนี่แหละเตียงนอนถ้ามีซี่ราวกันตก ห่างเกินไปตัวลอดหัวติดเราก็จะเจอเด็กตายในท่าแขวนคอนะที่ตกจากเตียงเด็กตัวลอดลงมาหัวติดเป็นต้นนะเด็กทารกนี่ถ้าเราจับเขานอนคว่ำอย่างเงี้ยนะหน้าเขาซุกลงไปในหมอนใบใหญ่ที่มีขนาดใหญ่มีความนุ่มนิ่มอย่างเงี้ยนะเขาไม่สามารถยกคอขึ้นมาได้เด็กจะยกคอได้ดีก็ 3-4 เดือนนะเขาก็อาจจะถูกกดทับโดยหมอนเหล่านี้แล้วก็เสียชีวิตด้วยนะฮะ
เด็กอายุ 6-12 เดือน เริ่มเคลื่อนที่ได้มากขึ้น มักจะดึงสายไฟ กาน้ำร้อน หรือถูกประตูหนีบมือ ชอบเล่นน้ำ อุบัติเหตุส่วนใหญ่ในวัยนี้คือการจมน้ำเสียชีวิต เด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดเวลา ควรสอนให้เด็กรู้จักสิ่งของรอบตัวที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ และวิธีการหลีกเลี่ยง ที่สำคัญ ผู้ปกครองควรให้ความสำคัญกับสิ่งรอบตัวของเด็ก ระวังสิ่งที่อาจก่อให้เกิดอันตราย และไม่เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงอายุ สถิติอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินและอุบัติเหตุของเด็กอายุแรกเกิดถึง 15 ปีในปี 2556 มีจำนวนเกือบ 900,000 คน อันดับหนึ่งคืออุบัติเหตุจราจรจำนวนกว่า 300,000 คน ป่วยอ่อนเพลีย อัมพาต กว่า 200,000 คน ขณะเหตุที่เกิดจากการพลัดตก หกล้ม เกิดขึ้นกว่า 90,000 คน วิภาปิ่นแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน